คู่แรกของการถ่ายทอดสดกับไฟแดงแสงมรกตส.ชัยโยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือตวงเพชรพานทองยิม เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับหรือว่ามินิฟลายเวทครับ
โอ้โดนแต่ละเม็ดครับ แต่ว่ามีโต้คืนเหมือนกันนะครับ รูปร่างดีหัวใจดีเลยครับ ถ้าเป็นผมเมื่อสักครู่โดนตะกูถอยหลังไปสามเม็ดนั้นผมว่าผมน่าจะนอนแล้วล่ะครับ <laughs> อ้าว พยายามเข้าในครับ ตีคืนมาครับตวงเพชร ลุยต่อแล้วครับ แข้งขวาเตะนำเข้าไปก่อนครับพยายามจะขวางหน้าครับพยายามจะขวางหน้าครับ แต่ว่าแสงมรกตมีมีมีศอกมาสลับครับ เริ่มจะขึ้นคอได้บ้าง เริ่มจะขึ้นคอได้บ้างครับ ตีเข้าไปแสงมรกตก็ตีคืนครับตวงเพชรก็ตีแสงมรกตก็ตีครับ อ่า คึกขึ้นมาหน่อยครับ อ่าวงในเริ่มเริ่มขึ้นคอได้เริ่มตีได้ตั้งลำได้ พยายามจะแหมนี่ครับ จังหวะยกขาจังหวะขาลอยครับ โดนความเก๋าของแสงมรกตเข้าไปครับ แทงมาตีคืนครับ สงครามอยู่ที่วงในครับตอนนี้ครับสงครามอยู่ที่เข่าครับ เบียดในอย่างเดียวปล้ำในอย่างเดียวครับ เข้าไปพยายามจะกอดจะตีก็เจอบิดเหลี่ยมอีกครับ อ่าเริ่มจะคีบคอเริ่มจะเสียบเข้าไปครับ แต่ว่าเนี่ยครับ แสงมรกตจะพลิกเกมครับ จากที่เสียเปรียบก็เนี่ยครับ ตวัดแขนมันรวบเอาไว้ครับ ทำให้ตวงเพชรเองก็ตีไม่ถนัดนะครับทีบไว้อีกครับ ถึงขึ้นคอพยายามเลื้อยครับ ตวงเพชร ตีเข้าไปครับห้าหมื่นบาทครับ โอ้ แม่ข้างล่างครับ อาดงเกตชัดชัยที่ลุ้นกับนักมวยครับตอนนี้ครับ นี่ครับแม่พอจะตีจะตีครับ ก่อติดแกก็มีลูก เหลี่ยมลูกตัดล่างอีกครับ สอดในคืนครับ แสงมรกต อึดอัดแล้วครับเกมของตวงเพชรนะครับแต่ก็นับถือหัวจิตหัวใจนะครับ พยายามสู้เต็มที่เต็มถังแล้วล่ะ เดินต่อลุยต่อครับ เวลายังมีครับ ยอมไม่ได้อยู่แล้วครับ
ทำให้ไม่มีช่องไฟที่จะเดินต่อยหมัดได้นะครับพอเข้าในนี่โดนล็อกเอาไว้อีกโอ้จะไปปล้ำในดูนะครับดูความเก๋าเรียกว่าชกละเอียดเลยนะครับแสงมรกตไม่ประมาทด้วยนะครับ นี่แหละครับดูจังหวะการล็อกล็อกแขนนี่ทำให้ตีก็ไม่ได้ต่อยก็ไม่ได้นะครับเอาแต่ทีมงานก็สั่งเดินต่อยหมัดอย่างเดียวนะครับยังไม่ท้อยังไม่ยอมครับยังมีฮึดอยู่นะครับ
แพ้ชนะไม่รู้ครับ ขอสู้ให้สุดใจครับ เบียดเข้าไปตีเข้าไปครับ อืม ไม่ยอมครับ ตวงเพชร ตวงเพชรเสียบครับ โดนกดแขนมาอีกแล้วครับเนี่ยครับ แสงมรกตแกมีลูก เนี่ยสอดในรวบแขนแล้วก็ กดลงมาครับ พอจังหวะเขาจะตีจะตีก็ มีเหลี่ยมซะอีกครับ ต่อยหมัดเข้ามาครับ จะปั้มในก็ดีโดน
แล้วก็เป็นฝ่ายแดงครับผู้ชนะของเราแสงมรกตสอชัยโยครับมานี่โอ้โหปราบคู่แฝดเลยนะครับ